เจอกัน
ครับ
กับเรื่องจองบัตร ตอนนี้เป็นยังไงบ้างสถานการณ์ล่าสุด
มันเคลียร์แล้วเรียบร้อยหรือยังลูกกับกับแฟนๆพวกเรา
ตอนนี้ก็ในในส่วนของเรื่องเรื่องของที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ให้ทางผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องจัดการเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ดำเนินงานเรียบร้อยแล้วเลย
ครับ
เรื่องมันแรงมากตกใจไหม
ค่อนข้างตกใจเพราะว่าหนึ่งเลยคือเอ่อ นอกจากนอกจากที่ที่ข่มขู่แล้วอ่ะเราเห็นเลยว่ามีการทำร้ายร่างกายด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างเกินไปนิดนึงคือเอาเอาเปรียบแล้วใช่ไหมครับในการแบบว่าไปกดบัตรมาขายอัพราคาต่ออย่างเงี้ย มันแล้วมีการแล้วยังมีการมาทำร้ายร่างกายผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างเกินความเกินเกินไปมากๆแล้ว
เป็น
ใช่ครับ
มันมันเยอะแค่ไหนลูกกับกับ การที่มันเขาดีดไปขนาดราคา
อุ้ยแพงผมเคยเห็นแบบสามหมื่นก็มีอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้จาก
เจ็ดพันครับ
เจ็ดพันนี่คือสุดๆแล้วครับแพงสุด
ใช่แพงสุด
คือเอาจริงๆอะฮะสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ ผมว่าเรื่องของความแบบการทำร้ายร่างกายคนอื่นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องก็ไม่ควรที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่า มันเป็นเรื่องอย่างอย่างที่พี่อูบอกมันก็ผ่านกระบวนการที่แบบว่าผู้เกี่ยวข้องจัดการไปแล้วเรียบร้อยซึ่งตรงนั้นคือถ้าแฟนคลับผมไม่ได้เป็นอะไรมากผมรู้สึกดีใจแล้วฮะแล้วก็โล่งใจส่วนที่เหลือนี่คือ เดี๋ยวให้ตรงอื่นจัดการเลยฮะ ครับ
แล้วตอนนี้เราได้ยังคุยกับน้องอยู่ไหมครับน้องที่โดนทำร้ายอะครับ
น้องที่โดนทำร้าย
ก็เป็นห่วงจริงๆอ่ะผมผมให้ทนายของผมเองอะครับ เป็นทนายให้เขาเลย เพราะว่า
อ่า
ในในส่วนของตำรวจก็ก็ก็มีจัดเอ่อมีค่ายไปดำเนินการเรื่องของตำรวจแล้ว แล้วก็ทางห้างเองก็ดำเนินการแล้วอ่าแล้วก็ผมก็รู้สึกว่าในในส่วนของของตัวคนที่โดนทำร้ายร่างกายเองอ่ะผมรู้สึกว่า มันควรจะต้องเอาผิดให้ถึงที่สุดเหมือนกัน เพราะว่า มัน อยู่ดีๆเราเราถูกพ่อแม่เลี้ยงดูมาอย่างดีอ่ะเราเราอยู่ในมีความสุขกับศิลปินที่เรารักอ่ะ คุณเป็นใครก็ไม่รู้อ่ะ คือนอกจากมาเอาเปรียบแล้วอ่ะยังมาทำร้ายร่างกายอีก ผมเองอ่ะ ผมเลยรู้สึกว่า ผมอยู่กับแฟนคลับมานานมาก แล้วเรายิ่งเป็นแฟนคลับที่แบบเออเราเห็นเราเรา เราเห็นมาตั้งนานแต่จริงๆไม่ว่าใครก็ตามแบบผมรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง ผมก็เลยแบบให้ให้ทนายจัดการให้เรียบร้อยเลย ให้ไปช่วยเขาเลย
ก็ยืนยันว่าเราดูแลเต็มที่ใช่ไหม
อย่างในส่วน
เต็มที่เลยครับ
อย่างในส่วนของค่ายเรามีมาตรการยังไงบ้างกับการจองบัตรในครั้งต่อไปหรือว่าจะต้องเพิ่ม กฎตรงไหนมั่ง
อันนี้ก็จริงๆในในส่วนมาตรการต่อไปยังไงก็ต้องอยู่ในขั้นตอนของบริษัทอะไรเงี้ยว่าว่าช่องทางการจัดจำหน่ายต่อไปในอนาคตมันจะเป็นยังไง แล้วก็สามารถร่วมมืออะไรต่อไปได้บ้าง ก็จะพยายามปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปให้ดีที่สุด เพื่อที่ทำให้พวกเราทั้งสองคนนะครับได้เจอกับแฟนคลับในในราคาที่มันโอเคมากที่สุด แล้วก็ในในที่ที่มันไม่มีใครเอาเปรียบกันนะครับ
จริงๆเราตกใจไหมแค่จองบัตรยากแล้ว
ใช่ครับ
มันยังเกิดขนาดนี้
ให้คนเออแต่นี่มีการทำร้ายร่างกายถึงขั้นที่แบบเข้าโรงพยาบาล
โอ้โหจริงๆสิ่งมันต้องพูดง่ายๆครับมันเป็นสิ่งที่มันไม่คาดคิดละกันนะฮะก็การดูแลตัวเองก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดบางทีเราไม่อยากให้สิ่งที่มันไม่เกิดไม่คาดคิดมันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วเวลาไปกดบัตรถ้าสมมติอ่าเราเห็นตัวอย่าง
เออ
ครั้งต่อไปเราเดี๋ยวเอาบริการไปเหมือนที่ผมเนี่ยพีมเดี๋ยวผมจะให้บริการพาไปดูแล ตลอดนะฮะพาใครก็ได้นะไปดูแลอะไรอย่างงี้จะได้แบบว่าไม่เกิดแบบอันตรายเกิดขึ้น
แต่ว่าผมก็เชื่อว่าตั้งแต่เหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับในอนาคตผมผมเชื่อว่าทางทางห้างเองหรือว่าทางสถานที่เองอ่ะเขาก็มีมาตรการที่ดีขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็อย่างที่เห็นนะครับคือจริง ๆแล้ว ทางห้างก็ก็ออกมารับผิดชอบด้วยอย่างดีอะไรเงี้ยผมก็หวังว่าในอนาคตไม่ว่าจะร่วมงานกับใครทาง Open Label เองทางทางห้างเอง ทางที่จัดจำหน่ายเองก็หวังว่าในอนาคตจะจะดูแลในส่วนของตรงนี้เพราะว่าทุกคนถือเป็นลูกค้าเนาะไม่ว่าจะเป็นจะเป็นตัวศิลปินเองทางผู้จัดหรือว่าทางแฟนคลับของผมที่มาซื้อบัตรอะไรอย่างเงี้ย ก็คงหวังว่าให้ทุกส่วนได้ได้ได้มีส่วนในการช่วยกันละกันเพราะว่าจะได้ไม่เกิดการเอาเปรียบแบบนี้ขึ้นเลย
อืม ใช่ครับ
อีกเรื่องหนึ่งเรื่อง merchandise วงอ่ะลูก
เออ
ครับ
ของของออฟโรดตอนนี้
ของออฟโรด
ครับ
มันต้องเปลี่ยนใหม่หรือว่า
เป็นยังไงบ้าง
เอ
ยังไงบ้าง่
อผมประกาศในใน X ไปอย่างชัดเจนแล้วครับว่าเจตนาของผมคืออย่างที่ผมบอกผมไม่ต้องการจะลอกเลียนแบบใครแต่ทุกปัญหามันมีทางออกครับซึ่งผมก็แค่เปลี่ยนแบบแค่นั้นเองครับมันไม่ได้มีอะไรเลยแล้วก็ตอนนี้ก็ดำเนินการแบบเปลี่ยนแบบเรียบร้อยแล้วฮะ
แล้วมันเสียหายไหมตอนจากจากจากที่เดิมเดิมที่เราผลิตออกมา
เออเขาเขาเริ่มผลิตยังหรือว่า
เอ่อจริงๆมันมีเริ่มดำเนินการไปบางส่วนแล้วครับแต่จริงๆมันเรื่องตรงนี้เป็นเป็นส่วนเล็กน้อยครับแต่ว่าเรื่องของความรู้สึกเป็นสิ่งสำคัญกว่าครับผมก็มันผ่านไปแล้วไม่มีอะไรครับ
จริงๆมันจะทันกับคอนเสิร์ตไหมอ่ะ
อะไรนะครับ
มันจะทันคอนเสิร์ตเราไหม
ก็คงคิดว่าจะเร่งให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับถ้าถ้าทันก็จะเป็นอะไรที่ดีมากแต่ถ้า
เออ
ไม่ทันก็จะมีแท่งไฟสำรองให้อย่างที่ประกาศไปแล้วครับ
อ๋อ
แสดงว่าแฟนคลับสบายใจได้ว่ามีชุดกันพร้อมหน้าพร้อมตา
ใช่ ใช่ครับผมสำหรับใครที่แบบว่าได้แบบว่า pre-order ของผมไปก็จะได้แบบมีแท่งไฟสำรองไปให้ใช้แน่นอน
อ๋อ
ใช่
สบายใจได้
สบายใจได้ครับ
เลิศอ่ะแล้วเรื่องเมื่อวานล่ะลูก
ครับยังไงครับ
เคลียร์กันหรือยัง
ครับ
มันมีการแบบว่าตุ๊บตับกันหลายทีอยู่นะ
มันเป็นการพลาดของนักกีฬาหรือว่ามันตั้งใจ
ผมมาอยากให้ดู
เออ
replay มาก
เออ
พอเขารู้ว่าเขาได้ลูกโทษ แล้วผมมาเดินมาเป็นเดินมาเดินมาเป็นเดินมาเป็นด่านใช่ไหมฮะเขาเตรียมซัดเต็มคอเขาเม้มปากอ่ะ
เออ <laughs> กัดเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าผมอะเมื่อเช้าเลือกรูปลงใช่ไหมฮะ แล้วก็เจอเขาหลายรูปมาก แล้วบอกอัพโหลดดูรูปนี้ดิ แล้วเขาถูกใจด้วยนะ ผมลงไปแล้วเขาลงซ้ำอีกอ่ะแสดงว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาไม่ได้เล็งประตูด้วยซ้
เออ เออ เขาเล็งใคร
โอ้โห
ำเขาเล็งก้นผม
ทำไมมันเหมือนลูกบอลเหรอหรือว่าไง
อ้าวคุณคุณพูดอย่างนี้นี่คุณกล่าวหาผมนะครับเดี๋ยวผมฟ้องเลย
เออ
อ่า แก้ต่างกลับไป
คุณรู้ได้คุณไปอยู่ขวางประตูผมเตะไปตรงนั้นมันก็ต้องประตูผมไม่ได้ผมก็ต้องเล่นประตูอยู่แล้ว
เออ
คุณคุณโทษนะ ประตูมันกว้างขนาดนี้
เอาแต่คุณ
สองคนกันอยู่แค่นี้เอง
เอาแต่ประตูแต่อยู่ใกล้ๆลูกบอลไง
นี่คุณจะบอกว่าจริงๆแล้วคุณเล็งประตูแต่คุณพลาดมาโดนผมนะฮะ
มันก็เกิดข้อผิดพลาดได้
เออ
เตะเสร็จทำไมยิ้ม
โอ้โห
มีความสุข
ไม่เคยยิ้มแต่ว่าแต่พลาดนะ
เออ
ไทยอ่าไทยแทนก็เหมือนแบบ feel แบบเฮ้ยอยู่ดูภาพบรรยากาศ
เออ
ส่วนจินวุกก็อยู่เป็นเพื่อน
เออ
ส่วนพี่อู๋เหมือนโดนรับความผิดอยู่โดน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 ทำโทษอะไร
เออ
แล้วมัน
เงี้ย
เออ
เร็วมากนะวินาทีที่มันเกิดขึ้นไม่ได้ยืนเตรียมใจเลยนะ คือเราหันหลังปุ๊บเอารถซัดเลยอ่ะ
อ้วเลยเหรอ
คือไม่ได้แบบเอารถแบบอย่างนี้นะ พอเราเข้าที่ปุ๊บเฮ้ยปุ้งมาเลยอย่างเงี้ย
เออนั่นคือจุดเริ่มต้นหรือเปล่า
เออ
แต่แต่ว่าทุกแต่ว่าไม่ได้ตั้งใจ
นะมันเป็นในเกมเป็นกีฬาครับ
อ๋อ
ที่ที่ผม
ระหว่าง ระหว่างตุ่มพี่ต้าห์อู๋กับประตูไหนว่ายิงง่ายกว่ากันอันนี้พี่อยากประตูเลยพี่อยากรู้
เออ
เออ
ผมว่าประตูก็ยิงยากนะเมื่อวานพี่เจลคือเหนียวมาก
เออ เออ
คือโอ้โหนึกว่าแบบตุ๊กแก
เออ
คือแบบปัดออกหมดอะไรเงี้ยไทยยิงแค่ไหนผมไปยิงก็โห
เออ ประตูต้าห์อู๋ไม่โดนไง
เป็นอันนี้
ก็เลยยิงแก้เคล็ดเลย
<laughs>
ก็ไม่เป็นไรครับเป็นสีสันในเกม
อ๋อ
แค่นี้คือจิ๊บจิ๊บอยู่แล้วไม่ test ระบบนะฮะเพราะเดี๋ยวต่อไปเขาเขาจะต้องเล่นเป็นบริการผม
อ๋อ
เช็คความแข็งแรงซะหน่อย
ทำได้ไหม
รับมือรับมือรับเท้าได้ครับ
ทำได้ไหม
ทำได้
จริงๆจริงๆวันนี้ก็เป็นเป็นหนึ่งในการมาฝึกงานฮะก็พาบริการของผมมา
<laughs> เหรอ
ลองไปทดลองเหรอ
ออกงานนิดนึงใช่ทดลองทดลอง
ผ่านไหม
ก็นิดนึงฮะก็บริการของผมก็ต้องแบบว่าใส่แบบนิดนึงนะเดี๋ยว
เออ
น้อยหน้าคนอื่นไม่ได้
เวอร์ซาเช่
ใช่ เขาเป็นบริการของผมก็ต้องดูแลอย่างดีนิดนึง
จริงๆต้าห์อู๋ จริงๆต้าห์อู๋มีเอาคืนมั้ยคิดไหมว่ามันต้องมี
ไม่เอาคืนอะไรเลยครับผมยินดียอมให้เขาทุกอย่าง
กับกับมีช็อตเตะตัดขากันด้วยนะพี่เห็น
อันนั้นนะผมจริงๆมันล้มแรงกว่านั้นอีกนะครับ
เหรอ
อ่า
ผมจะเอาขาออกแล้ว
เออ
มัน
ไม่ทัน
ไม่ทันโอ้ยเสียดาย
ไม่ทันจริงๆ
ไม่มันคือเหมือนมันโฟกัสในเกมมันโฟกัสที่
จัง
ใช่แล้วน้องเขาวิ่งเร็ว
ฟุตบอลอยู่
อ๋อ
แล้วเราเราวิ่งไปวิ่งมาเราก็ไม่เห็นไงขา
มาก
เออ
จังหวะมันก็อ้า
ไม่อยากรู้ว่าจังหวะที่เตะปุ๊บรู้ไหมว่าใครล้ม
รู้ครับ
เอาเหรอ
แต่ว่าตั้งใจ
เห็นกับตาเลยครับ
<laughs>
ไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจ
แล้วใจมันวูบไหม
ไม่ได้ตั้งใจ
อะไรฮะ
ใจมันวูบไหมเอ้าลูกน้องเรา
ใจหายไปถึงแกนโลกเลยไป ใช่
<laughs> พุ่งเลยเหรอ
ใช่ครับกลัวน้องเป็นอะไร
โอ้ย
โอ้ ย
แต่ล้มลงไปนะมันกล้ามเนื้อทั้งนั้นฮะ
<laughs> ใครเจ็บสรุป
ผม
อ้าว
เมื่อวานเล่นไปเล่นมาตรงนี้ม่วงเลย
โอ้โห
ไม่รู้ไปโดนอะไรมา
ก็เต็มที่มากเลยนะกับศึกเนี้ยเนี่ย
ศึกนี้เต็มที่มากก็เป็นรับรับบท
เออ
เอ็ม วี พีไม่ได้ยิงประตูนะล้มล้มเยอะสุดใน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 ทั้งหมดเลยในเกม
อ่า จริงๆเนาะอ่ะฝาก
ครับ
วันไหนที่เราจะไปเจอกันนะ คอนเสิร์ต
อ๋อสิบเก้ากรกฎาคมครับ
สิบเก้ากรกฎาคมครับ
เอาบอกแฟนๆหน่อย
ครับผม
ก็วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้นะครับผมอูโรด Love at First Sight นะครับผมก็จะจัดขึ้นนะครับผมที่ Thunder Dome นะครับก็ใครที่ได้บัตรแล้วนะครับก็ขอให้เราได้มาเจอกันส่วนใครที่ยังไม่ได้บัตร่ก็กำลังหาบัตรอยู่ระวังด้วยเพราะว่ามิจฉาชีพเยอะมาก
ในโดม ใช ใช่
เออ
จริงๆ
อืมอืมอืม
นะครับก็ในอนาคตพวกเราก็ในในเรื่องนี้ผมก็คงไม่ได้นิ่งนอนใจแหละมันจะต้องมีสักระบบหนึ่งที่ที่จัดการกับมันได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะพัฒนาไปดีที่สุดก็ขอบคุณแฟนๆที่
ครับ
support พวกเราท
อืม
ี่ทำให้บัตรโซเอาด้วยนะครับพวกเราก็มีโชว์จัดเต็มให้ทุกคนได้รอดูกันแน่นอน
ใช่ก็รอดูครับสิบเก้ากรกฎาคมพวกเราทั้งสองคนเต็มที่กับทางแฟนคอนตรงนี้มากๆก็รอเจอกันครับผมที่ Thunder Dome นะครับ
พี่ยงพี่ขออีกเรื่องหนึ่งอสมที่หัวหินสรุปเป็นเราหรือเป็นใคร
โอ้สม
เราเป็นเราเป็นเราอยู่ที่ไม่ได้หรือว่าเราทำหลายอาชีพตอนนี้
คือมันอาจจะเหมือนมากครับ
เออ
อาจจะคล้ายๆกันเลย
อ่ะ
คือผมก็ก็ไม่กล้าอุ้มน้องตัวเฮียตรงนั้นเหมือนกัน
มันเป็นเราหรือมันไม่ใช่เราจริงๆหรือว่าตอนนี้คนเข้าใจว่าเป็นเราแล้ว
หมายถึงตัวหมายถึงตัวเฮียหรือว่าคนนั้นฮะ
หมายถึงคน
คนอุ้มอ่ะคน
คน
โอ้
อุ้มเออ
อุ้มใช่ไหมฮะไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
แค่เหมือน
แค่เหมือนครับ
อันนี้ความจริงใช่ไหม
ความจริงครับ
โอเค
จริงๆรู้สึกไงบ้างล่ะว่าคนมองว่าเราทำหลายอาชีพมากนอกจากเป็นนักร้องนักแสดงแล้ว
อสมก็เป็น
อสมมีขับวินมอเตอร์ไซค์เป็นอสม เยี่ยมลงพื้นที่เออช่วยน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ต้าห์อู๋รู้สึกไง
อยากจะขอบคุณแล้วกันครับ ที่ให้ทางเลือกในวันที่ผมไม่ได้เป็นนักร้องแล้ว
โอ้โห
เผื่อว่ามีโอกาสได้ไปสานฝันแบบนั้นบ้าง
เออ
เออ
ที่ไงแฟนคลับเอารูปที่หน้าเหมือนเรามาลงบอกว่าเนี่ยต้าห์อู๋ทำหลายอย่างมากเลยอ่ะเรามีอยากจะยืนยันไหมว่าเราไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้น
คือผมไม่ได้เป็นอสมนะครับ
เอาด้วยที่ความผิด
ถึงแม้ว่าจะเหมือน
เออ
แต่ว่าถ้าอสรเนี่ยใช่ครับ
อสร
อาสามารักเธอฮะ
โอ้
โอเคค่ะจบค่ะ
จบ
ต้องมีต้องมี
จบสวยจบสวย